ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู 4 วิธีที่ดีที่สุดนะครับทุกคนในการหาเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่มีชื่อว่าเจ้านก Phoenix นั่นเองนะครับทุกคนใน 4 วิธีนั้นจะมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ 25,000 sub แล้วนะครับเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนะครับทุกคนวิธีแรกแน่นอนว่าค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับทุกคนนั่นก็คือการ craft กล่องไว้ทุกๆ 30 นาทีนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าถ้าหากใครมีสัตว์เลี้ยงที่สามารถ duplicate ของ craft ได้นะครับทุกคนเช่นเจ้าตัวพาชินะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับขออนุญาตเปลี่ยนสล็อตสักครู่นี่นะครับทุกคนอย่างเจ้าตัวพาชิอย่างนี้นะครับทุกคนที่มีโอกาส 7.24% นะครับทุกคนที่จะ duplicate ของที่เรา craft นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโอกาสของมันเนี่ยก็จะมากน้อยต่างกันไปนะครับทุกคนตามน้ำหนักแล้วก็อายุของมันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ของผมน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็อายุมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนอยู่ประมาณกลางๆนะครับผมก็ใส่ไปทั้งหมดประมาณ 3 ตัวนั่นเองนะครับทุกคนถ้าใครมีเจ้าพาชิเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับสูตรในการที่จะ craft กล่องนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าทุกๆ 30 นาทีถ้าหากเราไม่มีพาชิเนี่ยเราจะได้แค่กล่องเดียวนะครับทุกคนแต่ถ้าหากเรามีพาชิแล้ว passive มันออกนะครับเราจะได้ทั้งหมด 2 กล่องใน 30 นาทีเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองรับให้ดูนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้าพาชิเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวกดรับกันเลยปุ๊บอันนี้ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมก็จะ craft ใหม่นะครับทุกคนซึ่งในการที่เราจะ craft เจ้า Enchant Chest หรือว่ากล่อง Enchant เนี่ยเราจะต้องใช้ Sunbulb 1นะครับทุกคนแล้วก็ Enchant Seed Pack 1นะครับแล้วก็ Enchant Egg 1 พร้อมด้วย Fairy Point อีก 6,000 นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอไปหยิบในส่วนของ Sunbulb ก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเด็ดมาเลยนะ 1 อันปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการ craft กันเลยนะครับโอเคผมก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนผมก็จะกดเป็น Sunbulb 1นะครับทุกคนจากนั้นที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ Enchant Seed Pack แล้วก็ Enchant Egg นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้นะก็จะเป็นวิธี ง่ายๆอย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับซึ่งวิธีนี้เป็นวิธี basic เลยแล้วผมก็จะบอกทุกคนตลอดว่าพยายามอย่าให้โต๊ะ craft มันนิ่งนะครับทุกคนพยายาม craft ทุกๆ30 นาทีเลยนะครับทุกคนถ้าใครมีในส่วนของพาชีเนี่ยก็จะดีไปเท่าหนึ่งเลยนะครับทุกคนจาก 1 กล่องก็จะมีโอกาสได้ถึง 2 กล่องใน 30 นาทีเลยนะครับทุกคนแต่ว่าในส่วนของ point ที่เป็น fairy เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เยอะนะครับทุกคนถ้าใครที่ craft แล้วเนี่ยพอเวลามันรอ cooldown เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนมาทำในส่วนของ quest น้ำพุในส่วนของ part แรกไว้นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อรับแต้ม point ตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ point อ่ะมันใช้เยอะมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใน Fairy World นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นการเอามา craft ของก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน craft ของนี่ก็คือ 6,002 ครั้งนี่ก็คือ 12,000 แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเจ้า point เนี่ยควรจะมีไว้เยอะๆเลยนะครับทุกคนเราไม่ควรปล่อยให้เวลาในส่วนของเจ้าที่เรารออันเนี้ยมันสูญเปล่านะครับทุกคนระหว่างรอเราก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้หรือไม่งั้นก็หยิบผลไม้ที่ติดสถานะ Glimmering มาให้ได้เลยนะครับทุกคนแต่ผมแนะนำเสมอว่าถ้าเป็นในส่วนของ quest เนี่ยจะไวกว่านะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครยังไม่ดูวิธีการทำ quest ยังไงให้ไวที่สุดเนี่ยก็สามารถกลับเข้าไปดูได้ที่หน้าช่องของผมเลยนะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นอะไรที่ไวที่สุดเลยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ประตูก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนซึ่งประตูเนี่ยก็คือข้อ 2 ของเรานั่นเองนะครับทุกคนเป็น 1 ใน 4 ข้อนะครับที่เราสามารถหาเจ้ากล่องนี้ได้แบบเยอะๆนะครับทุกคนถ้าหากทุกคนเข้ามาในประตูเนี่ยมันก็จะโผล่ที่โลก Fairy World นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโลก Fairy World เนี่ยก็จะมีในส่วนของเจ้ากลมๆอย่างนี้ให้เก็บนะครับทุกคนเป็นกลมๆสีชมพูมันจะอาจจะเป็น Fairy Ball นะครับทุกคนผมเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะประมาณว่า Fairy Ball นะครับทุกคนในนั้นก็จะมีในส่วนของ 1 เลยก็คือ Seed Pack นะครับทุกคน 2 เลยก็คือ Reclaimer 3 ก็จะเป็น Fairy Net นะครับทุกคนแล้วก็ 4 เนี่ยจะเป็นในส่วนของ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนผมก็จำไม่ได้แล้วนะไม่ค่อยแน่ใจนะครับทุกคนทางซ้ายนี้จะเป็นร้านขาย seed นะครับทุกคนในนี้ก็จะมี seed ของกิจกรรมนี้ขายนั่นเองนะครับซึ่งคลิปที่แล้วผมลืมพูดไปนะครับอย่างที่บอกเลยคลิปที่แล้วค่อนข้างจะรีบนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Enchant Seed Pack ขายนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Seed Pack อื่นๆด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นในส่วนของ Cosmetic นั่นเองนะครับทุกคนส่วนทางขวาก็จะเป็นในส่วนของเพชรหรือว่าสัตว์เลี้ยงในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองไปดูที่เพชรกันหน่อยนะเราก็สามารถดูได้นะครับว่ามีอะไรขายอยู่แล้วก็จะต้องจับ fairy อีกทั้งหมดกี่ตัวนะครับทุกคนถึงจะปลดล็อกนะครับอันนี้มันบอกว่าผมต้องจับ fairy อีก600ตัวถึงจะปลดล็อกสามารถซื้อเจ้าเดรกตัวนี้ได้นะครับทุกคนซึ่งเจ้าเดรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอออกมาอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนความสามารถมันค่อนข้างดีเลยนะครับเจ้าเดรกนะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรขายนะครับไม่เป็นไรนะในส่วนของข้อที่2นะครับในการฟาร์มกล่องของเรานะครับทุกคนน้องก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็คือตรงต้นไม้ตรงกลางเลยนะครับเป็นในส่วนของ Fairy Jar Smith นั่นเองนะครับทุกคนโดยสามารถกดคุยตรงนี้ได้นะครับทุกคนแล้วก็กด Smith all Fairy Jar ไปได้เลยนะครับซึ่ง Fairy Jar ก็คือโหลอย่างนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่เราใช้ในส่วนของ Fairy Net ไปจับมานะครับทุกคนถ้าใครยังไม่ดูวิธีในการจับ Fairy Jar ให้ได้เยอะๆใน 1 ชั่วโมงนะครับทุกคนก็สามารถย้อนกลับไปดู ได้ที่คลิปที่แล้วของผมเลยนะครับทุกคนซึ่งผมได้สอนจับไปแล้วนะครับทุกคนก็ 1 ชั่วโมงของผมเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ100หน่อยๆนะครับทุกคนซึ่งน้องเนี่ยจะต้องการประมาณ 100นะครับทุกคนซึ่งแปลว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ 100 บวกบวกนั่นเองนะครับทุกคนแล้วถ้าหากใส่เต็ม 100เนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของ Enchant Crest นะครับทุกคนที่เป็น Enchant Crest ที่เอาไว้เปิดหาในส่วนของเจ้า Phoenix นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง 1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ประมาณ 1 กล่องนะครับทุกคนและนอกจากกล่องที่ผมจะได้จากการให้ Fairy Jar แล้วเนี่ยเราก็สามารถซื้อกล่องในส่วนของร้านค้าที่อยู่ในตัวน้องได้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีกล่องขายนะครับในราคา 15,000 Fairy Point นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้มันจะค่อนข้างแพงเลยนะครับทุกคนผมถึงบอกทุกคนประจำว่าอย่าปล่อยให้เวลามันเสียเปล่านะครับทุกคนถ้าหากมีเวลาแนะนำให้ฟาร์มในส่วนของ Fairy Point ไว้เยอะๆนะครับทุกคนซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีที่ 2 ของเรานะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเร็วที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับทุกคนก็คือการกด Restock นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อซื้อกล่องเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ว่าวิธีนี้ทุกคนอาจจะต้องใช้ตังค์เยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนอ่ะมีตังค์ที่เยอะมากจนเกินสมควรอยู่นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้ผมว่ามันใช้ได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนสามารถ reset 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 แล้วก็ซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังในส่วนของ Fairy Point ไม่พออย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมของผมก็ Fairy Point หมดไปแล้วนะครับทุกคนคือแบบว่าเมื่อกี้มี 80,000 กดแป๊บเดียวก็หายไปหมดเลยนะครับทุกคนมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของวิธีที่ 3 กันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอเสริมในส่วนของวิธีที่ 2 นิดหนึ่งนะครับทุกคนผมลืมบอกทุกคนลืมสอนในการ craft เจ้า Fairy Net ตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมอาจจะให้ดูไม่ได้นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับมันจะใช้ของประมาณนี้เลยนะครับทุกคน1ก็คือ Sunbulb นะครับทุกคนแล้วก็ส่วน 2 ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับทุกคนแล้วก็ 3 ก็จะเป็น Harvest หรือว่าเจ้าตะข่ายเก็บเกี่ยวตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนจากนั้นก็จะใช้อีก 100 Fairy Point นะครับทุกคนเพื่อทำการ craft ในส่วนของ Fairy Net นั่นเองนะครับทุกคน Fairy Net ใช้ทำอะไร Fairy Net ก็จะใช้จับเจ้าพวกที่เป็นเจ้า Fairy ภูต Fairy นางฟ้านะครับทุกคนเราก็สามารถเอาเจ้า Fairy Net เนี่ยไปเก็บไปพวกภูต Fairy นางฟ้าได้นะครับทุกคนเราก็จะได้รับมาเป็นในส่วนของ Fairy Jar นั่นเองนะครับทุกคนที่จะเอาไปให้ในวิธีที่ 2 ของเรานั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วิธีที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับวิธีที่ 3 ของเรานะครับทุกคนมันจะเป็นวิธีค่อนข้างใหม่นิดหนึ่งนะครับทุกคนแล้วถือว่าเป็นเคล็ดลับให้ทุกคนได้ดูด้วยแล้วกันนะครับซึ่งวิธีหากล่องอันนี้จะอยู่ใน Garden Guide นะครับทุกคนหรือว่า Achievement นั่นเองนะครับทุกคนถ้าหากทุกคนเข้ามามันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับให้ทุกคนกดไปที่คำว่า Achievement นะครับจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุด มันจะมีในส่วนของ Mini Achievement เพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งนะครับปกติมันจะมีแค่ Call Plant กับ Call Pest นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็มีในส่วนของ Mini Achievement ขึ้นมานะครับทุกคนซึ่ง Mini Achievement เนี่ยจะถูกอัปเดตตาม อีเวนต์ใหม่ๆต่างๆนะครับทุกคนสมมุติว่าอีเวนต์นี้ออกไปอีเวนต์ใหม่มาเจ้า mini event เนี่ย mini achievement ตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ mini achievement กันบ้างนะครับว่ามีอะไรนะตอนนี้จะมีในส่วนของ Fairy อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนเป็น Fairy Event นะครับซึ่ง quest ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังได้รับในส่วนของกล่องด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมเราจะได้รับในส่วนของกล่อง 5 ชิ้นด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นอกจากกล่องก็จะมีเพชร shard นะครับทุกคนแล้วก็น้ำพุแล้วก็เป็น Fairy Fence นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่ารั้ว fairy นะครับตรงนี้ต้องสะสมเลยนะครับทุกคนซึ่ง quest มันก็ไม่ค่อยยากมากนะครับก็คือเก็บเกี่ยวผลไม้ที่เป็น Glimmering 10 ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็เก็บเกี่ยวผลไม้ที่เป็นประเภท fairy ที่เป็นประเภท Glimmering เนี่ยอีก 50 ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็เก็บเกี่ยว 100 ครั้งนั่นเองนะครับทุกคนเรียงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการ craft สเปรย์ให้ได้ครบ 10 ครั้งนั่นเองนะทุกคนถ้าใครใช้เจ้าพาชิด้วยเนี่ย craft ทีหนึ่งก็จะได้ 2 ครั้งพอได้ 2 ครั้งปุ๊บมันก็นับนะครับทุกคนมันไม่ได้นับเป็น1นะครับมันก็คือนับเป็น 2 ไปเลยนะครับเราได้มาเท่าไหร่มันก็จะนับเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็ quest ต่อไปจะเป็นการ craft Fairy Nest 15 อันนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ craft Fairy Summoner ที่ผมกำลัง craft อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเหลือเวลาอีกประมาณสัก 18 นาทีนะครับทุกคนของผมก็ใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณชั่วโมงหน้านี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับต่อไปก็คือการฟักไข่ 5 ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็ฟักไข่ 15 ครั้ง ฟักไข่ 30 ครั้งนั่นเองนะครับทุกคนส่วนที่เหลือจะเป็นในส่วนของการได้รับสัตว์เลี้ยงในอีเวนต์ part 1นั่นเองนะครับทุกคนก็จะประกอบไปด้วยLadybug นะครับทุกคน Pixie Imp แล้วก็ Glimmering Sprite แล้วก็เป็นในส่วนของไก่งูนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมี quest ที่แยกออกมา 2 อันก็คือการฟักไข่หา Imp ให้ได้ 1.2 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับแล้วก็การฟักไข่หาเจ้า Pixie ให้ได้ 1 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ถือโอกาสบอกทุกคนเลยแล้วกันนะครับว่า quest มันมีอะไรบ้างนะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับตรงนี้ทุกคนก็จะได้รับในส่วนของ Fairy Friend นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปเลยแล้วก็จะได้รับในส่วนของ Enchant Crate อีก 5 นะครับทุกคนหรือว่ากล่อง Enchant อีก 5 นะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Pet Shard Luminous แล้วก็ Wish Fountain หรือว่าเป็นน้ำพุที่เป็น Cosmetic นั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมมาทำไว้ด้วยนะครับทุกคนถ้าหากมันออกไปแล้วก็คือมันก็ออกไปเลยนะครับทุกคนนอกจากกล่องแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะเสียดายในส่วนของรั้วมากกว่ากล่องนะครับทุกคนและวิธีสุดท้ายของเรานะครับทุกคนซึ่งผมมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่เชิงประหยัดเวลานะครับทุกคนแต่ว่าเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทุกคนวิธีนี้เป็นวิธีที่สบายที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะเลือกอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับนั่นก็คือการทำในส่วนของ Fairy Net ไว้เยอะๆนะครับทุกคนตรงนี้ผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะทำสิ่งนี้เนี่ยควรจะมี Fairy Net อย่างน้อยสัก 1,000 ขึ้นไปนะครับทุกคนเพราะว่าในการที่เราจะทำสิ่งนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ Fairy Net ที่เยอะมากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยให้ทุกคน craft Fairy Net ไว้ประมาณ 1,000 ขึ้นไปนะครับจากนั้นให้ทุกคนมายืนตรงนี้นะครับทุกคนหรือว่าข้างๆภูตนางฟ้านั่นเองนะครับจากนั้นก็กดในส่วนของ Fairy Net ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็ทำการเก็บ Fairy Net ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนใน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนสามารถยืนเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับพอมันบินออกมามันก็จะเก็บให้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าใครขี้เกียจกดเองก็สามารถใช้ในส่วนของ auto click ได้เลยนะครับแล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้ของอะไรนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าทุกคนจะต้องยืนอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับแบบว่าข้างๆเยื้องๆกับนางฟ้าแม่ทูนหัวตรงนี้นะครับทุกคนตรงที่ประตูมันจะออกพอดีนะครับพอมันบินออกมาปุ๊บมันก็จะเก็บทันทีเลยนะครับทุกคนชั่วโมงนึงเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในข้อที่2เลยนะครับผมจะได้อยู่ประมาณสัก100กว่าโหลบวกๆนะครับทุกคนบวกลบนะแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันออกมาเยอะขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมลองมาหลายชั่วโมงแล้วไม่เคยต่ำกว่า100เลยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยทุกคนจะได้อย่างแน่นอนนะครับก็คือ1กล่องนะครับโดยวิธีนี้จะง่ายสุดๆเลยถ้าหากใครไม่ค่อยมีเวลาแนะนำว่า AFK ทิ้งไว้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้มันเก็บในส่วนของ fairy ขวด fairy ไปเยอะๆๆๆๆแล้วก็ค่อยมาแลกทีเดียวก็ได้นะครับทุกคนซึ่งผมก็ทำวิธีนี้อยู่นะครับทุกคนทำให้ผมมีกล่องค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนอย่างที่ผมเคยบอกประจำเลยว่าต่อให้เราจะมีกล่องเยอะขนาดไหนนะครับทุกคนถ้าดวงเราไม่มีจริงๆมันก็ไม่ออกนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าดวงเรามีจริงๆบางคนเปิดกล่อง2กล่องอย่างน้องๆในคอมเมนต์ของผมก็เปิดแค่ไม่กี่กล่องก็ได้แล้วนะครับทุกคนก็สามารถเลือกนำวิธีที่ผมบอกพวกนี้เนี่ยไปใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับทุกคนหรือว่าใครจะเอาไปปรับใช้ตรงไหนก็สามารถทำได้เลยนะทุกคนใครอยากเพิ่มแฮมสเตอร์เพื่อลดเวลาหรือว่าใครอยากจะเพิ่มอะไรก็สามารถทำได้เลยนะครับทุกคนแล้วสำหรับส่วนตัวของทุกคนทั้ง4วิธีนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าวิธีไหนกันบ้างครับที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย